สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่อง Raydah กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวไอติมกันนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาบ่ายบ่ายโมงแล้วทุกคนใกล้จะบ่ายสองแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้เขาตากแอร์อยู่ที่บ้านนะคะทุกคนเดี๋ยวรออีกสักประมาณห้านาทีเดี๋ยวเขาออกไปซื้อของนะทุกคนไปกัน น้อยมากทุกคนช่วงนี้อากาศร้อนเนาะน่ะข้างนอกอะอย่างร้อนเลยแดดก็ไม่ค่อยจะออกนะแต่ว่าอากาศคือแบบร้อนมากทุกคนเดี๋ยวเขาจะเตรียมตัวออกไปแล้วนะทุกคนแต่เขารดน้ำต้นไม้ก่อนนะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเขาเอากุญแจก่อนนะทุกคนใครอะไรโชคฮะอะไรโชคมองอะไรอย่าไปสนใจทุกคนไปไปกันโอ้ยลำบากว่ะแดดออกแล้วทุกคนเลยแดดก็ไม่ค่อยจะออกนะแต่ว่าเลยแดดก็ไม่ค่อยจะออกนะแต่ว่าเลยแดดก็ไม่ค่อยจะออกนะโอ้ร้อนมากเดี๋ยวเอาจักรยานไปขี่นะไปะเออเอาเก้าอี้ลงไปก่อน ทุกคนเขาขอตัวไปซื้อไอติมก่อนนะ ไว้จะมาตัดตอน ดูกินรีวิวไอติมเลยนะทุกคน งั้นก็ไปก่อนนะ เดี๋ยวเขาตัดตอนไปกินไอติมเลย ไปกัน ค่ะทุกคนถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเขาเอาแช่ตู้เย็นก่อนเผื่อมันละลาย เดี๋ยวไปตัดไปกันตอนนั้นค่ะบ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามารีวิวไอติมโง่ๆกันนะคะทุกคนไอติมบ้านเรานี่แหละ <laughs> มาดูกันครับอันละอันไหนจะเป็นอันแรกนะ อันนี้ครับทุกคนนี่ องุ่นนะ เป็นรสองุ่นไอติมองุ่น มาแกะกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง แกะยากอีก นี่รสชาติประมาณนี้นะ ไม่ใช่รสชาติดิลูกประมาณนี้นะ ขอรับประมวลผลกัน หวาน กลิ่นองุ่นชัดมาก อร่อย ไอติมนั้นเขาให้ประมาณเจ็ด เจ็ดเต็มสิบนะทุกคน มา มาดูแท่งต่อไปกัน แท่งนี้ค่ะทุกคน นี่มีรสนม สตรอเบอรี่ แล้วก็ช็อกโกแลตนะ มา มารีวิวกัน ทุกคนไปไอติมบ้านๆนะไม่มีอะไรหรอก เขาไม่มีคอนเทนต์อะไรจะทำแล้ว นี่ประมาณนี้นะทุกคน เรามาชิมช็อกโกแลตกันก่อนเลย มันเหมือนช็อกโกแลตไอติมทั่วไปในเซเว่นเลยทุกคน แล้วก็สตรอเบอรี่อ่ะ สตรอเบอรี่พอได้นะ แต่จืดๆนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้หวานอะไรขนาดนั้นอ่ะ แล้วก็ต่อไปก็นมสดนะ นม พอได้ แต่ว่ามันรสชาติมันไม่อร่อยอ่ะทุกคน มา ก็พอได้ พอได้ ไอติมนั้นเขาให้ประมาณหกเต็มสิบนะทุกคน ก็พอกินได้นะทุกคนปะ มาดูอันต่อไปกัน นี่รส มันเป็นรสมะนาวนะทุกคน ไอติมรสมะนาว มาชิมกันนะครับทุกคน นี่ อ่า สดชื่น ทุกคนก็เหมือนไอติมมะนาวรูปไอติมมะนาวรูปปลาเลยนะทุกคนรสชาติก็ประมาณนี้แหละ อืมพอได้อร่อย มาทุกคนอันสุดท้ายกัน เออลืมรีวิวเลยไอติมอันนั้นเขาให้ประมาณแปด แปดเต็มสิบนะทุกคนก็พอได้ก็เหมือนไอติมมะนาวนั่นแหละอร่อยอยู่อ่ะมาดูอันต่อไปอันสุดท้ายแล้วทุกคน นี่ช็อกโกแลตมันเป็นช็อกโกแลตนะทุกคนช็อกโกแลตแบบรสมีรสวานิลาด้วยนะมันเป็นช็อกโกแลตนมอ่ะทุกคนมามาดูกัน เออจะละลายแล้วอ่ะมามาชิมกันทุกคนเอ๊ะมัน มันตรงปกเปล่าทุกคนเขาเห็นเป็นแท่งนะทุกคน <laughs> ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ อืม มีไส้ช็อกโกแลตด้วย อร่อย อืม หกคนที อืม อร่อย ตรงปกว่ะ เนี่ย มันมีไส้ช็อกโกแลตเยิ้มๆมันทุกคนเนี่ยแล้วมันมีจริงทุกคน อร่อยเขาให้สิบเต็มสิบ อร่อยมาก อืม อร่อย อร่อยมาก สุดยอดเลย เป็นไงบ้าง ดูจบกันหรือยังทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะทุกคน งั้นก็จบคลิปเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย